นี้แล้วก็ วันนี้อีเวนต์มาวัน นี้วันศุกร์นะครับผม วันที่ 29 มกราคม ก็มาดูดีกว่าว่าเป็นอีเวนต์อะไรมานะ เห็นเขาว่าปีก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 อะไรกันไม่รู้นะ มันใช้ทำอะไรได้ไม่แน่ใจโอเคครับ ที่ตัวนี้ ที่ล่าสุดแล้วกัน นี่วะ ล่าสุดมันต้องเลื่อนลงเปล่าวะ ที่อะไรอ่ะ ในนี้มันก็ไม่มีอะไรมานะ ก็ปกติก็ น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วครับ น่าจะเป็นการ์ดมากกว่านะ ดูก่อนว่าอะไรมา โอ้โหพอดีเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้ไอ้นั่นด้วยไง ตอนเนี้ย ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าผม ถ้ามันไม่จำเป็นผมจะไม่เปิดแล้วก็ อ๋อมันแลกได้เหรอ ตัวนี้ไปทำอะไรครับลองทดสอบสัก200ครับ อ้าวเครือข่ายหลุด โอเคครับ เชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อแล้ว ไวไฟผมไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ผมก็ลองมาเปิดดูว่ามันได้อะไรนะ มาเปิดคิดตันดูก่อนนะ ตอนนี้กำลังอัปเดต Facebook เปิด Wi-Fi เพื่ออัปเดตหมดเลย ช้าหน่อยครับกำลังอัปเดตอยู่ อัปเดตเร็วๆอะไรดูดิ โอเคครับ มายังมายังมายัง โอเค เราก็จะมากดคิดตันอยู่ว่ามันได้อะไรนะ สักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่ง อ้าว ชิบหายแล้วครับ ได้เตียวเซียนเอสครับ เฮ้ยมันคืออะไรอีกรอบนึงอีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ เอ้า ไอ้เหี้ยมันออกง่ายเกินไปเปล่าครับอีกสักรอบครับ คุณเอ้ยการ์ด S แจกอย่างนี้เลยครับ เห็นปะ การ์ด S มารัวๆ ปะ มาอีกที คือเอามาอัพอะไรเอาจี้เอาเจอได้สบายเลยนะเกียร์เซียนมาอีกแล้ว เป่าบุญจิ้นก็มา โอ้อะไรวะเนี่ย ชุดว่ายน้ำก็มาครับ ช่างถ่ายรูปเอ็ดเวิร์ดก็มาครับ ไอ้มันเป็นเหมือนกับเป็นอีเวนท์ที่แบบ การ์ดอัลบั้มหรือเปล่าวะ นะ ผมก็กดไป 2,000 แล้วมั้งเนี่ย เปาบุญจิ้นก็มากดอีกที นี่ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ใครจะเอาอะไรนี่ปีกดูปีก ปีกอะไรอยู่ไหนวะ เพิ่มการนับการ์ดไปยังรวม โอ้ดูก่อนครับ นี่ไงนี่ไงต้นเหตุ ขอจะได้เป็นการ์ด dark ครับผมนะ อัพพวกนี้25กับ25เนี่ยบวกกับปีก ก็จะได้เป็น dark นะครับ ขออีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็ เหมือนกันเลยนะสองฝั่ง นี้เหมือนกันเลย ทำเป็น dark เหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวละคร S บวกเลยแค่เราไปหาปีกครับไปดูปีกครับประมาณ หาปีกใช่ป่ะ แล้วก็สุ่มเลยครับ เรามีฟรีอยู่เรามีฟรีอ้าวปีกไหนครับมาแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้โห ง่ายมากเลยครับโอ้โหมีจี้คิตตันในนี้ด้วยอ่ะ อะไรจะขนาดดูดิ มันแจกเกินไปเปล่าวะ มาแบบเวอร์เลยอ่ะ โอ้โหกล่องพรีเมียมครับ คือมันต้องอยู่ในนี้เปล่าแล้วกดเก็ตเลยครับ จะอยู่ในนี้เลยไหม แล้วก็ปีกไหนครับปีกไว้ครับโอ้ย โอเคครับเดี๋ยวผม เมื่อกี้ผมเปิด Wi-Fi มันเลยหลุดนะ มาต่อด้วยเน็ตดีกว่าครับ มันก็ จะดูกันนะว่าจะได้อะไร ส่วนในตัวนั้นมันได้ S นะครับไม่ต้องแปลกใจครับเป็น dark การ์ด dark นี่แหละครับ กดครับ ทอง50,000ครับ ดูครับมีของคิตตันอยู่ในนี้ด้วยนะ เปลี่ยนนะเปลี่ยนใหม่ เรากดไปครับ กดไปเรื่อยๆครับ แต่ปีกผมได้แล้วล่ะ แต่เว้นนี้มันก็คุ้มไปอีกเว้นหนึ่งนะครับเหมือนกับแจ็คพอตเลยนะ รวยทองเลยอะบอกง่ายๆ เนี่ยเห็นปะ รอบละ50,000อะได้ทองอะ โอ้คุ้มอะ ถ้าผมจะกดสักพันแล้วกันนะ กล่องก็ออก กล่องก็ออกนะครับผม กล่องพวกนี้ก็เก็บไว้ครับขนนกแห่งวิวัฒนาการ ก็เอามาทำอะไรก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวก่อนนะครับ นะครับ แต่ไอ อันนี้ยังไม่ออกนะ คือมันเอามาไว้ให้ทำอะไร นะครับ แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวหมดครับเราล่าได้อยู่แล้ว สบายๆครับ มาถึงที่ ปีกไว้ปีกไหนเราได้หมดแล้ว แต่พวกกระดิ่งที่ถูกอะไรพวกนี้มันเอามาไว้ทำอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ ตามมันไปครับโอ้โหฮาตามไป ปีกดาร์กเหรอเมื่อกี้ปีกดาร์กเหรอ เอาบัตรเชิญคิตตันครับ มาม่าออกรัว ตามไปครับตามไป โอ้โหไม่ตามมึงแล้วไอ้หาย ทอง50,000ปีกดาร์กนี่หว่า แล้วปีกไหนปีกอะไรนะมันต่างไงวะ คือจะได้ dark อย่างนี้เหรอ ปะ ถ้ากดดูไป ขนนกวิวัฒนาการ ปีกไว้อีกแล้ว นะครับ แม่มันมีไอ้นี่มาแถมเนี่ยมันมาทำไมอะไร ผมก็ไม่แน่ใจ ที่ผมกดเดี๋ยวผมก็ได้300ไงพวกนี้ไม่เป็นไร แต่ได้ปีก dark ไง ปีก dark คือเอาไว้ทำอะไร โอเคครับเอามีกดแถมไหมฮะเฮ้ย <laughs> โอเค แล้วก็มาดูกันว่ามันแถมอะไรเนี่ย เอารวบเปิดเลยครับ อ๋อได้ S บวกก็ได้เพชรอย่างนี้เหรอ เอาไงดี ไปก่อน เปิดเลยเปิดเลย โอ้ พวกนี้ได้เลยไหมเนี่ย ผมจะไม่เกี่ยวมั้งลองไปดูอี ดูก่อนนะว่าปีกมันทำอะไรได้ นี่คือปีกไว้ อ๋อถ้าปีกไว้คือได้ตัวละครธรรมดาถ้าปีก dark ก็จะได้เป็นพวกนี้เป็น dark นะครับผม ก็เนี่ยเห็นไหมกวนอูกวนเออมีหมดเลยอะ คือลองเปิดดูก็ได้ มันจะมีในแพ็คเปล่า ผมก็แพ็คผมก็ไม่เยอะหรอก แต่ผมว่าน่าจะแลกคิตตันมากกว่าครับ น่าจะมาจาก คิตตันมากกว่านะ ใครที่ไม่มีกวนอูไม่มีอะไรเนี่ยมาอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ย ถ้าอยากได้ตัวไหนเป็น dark เป็นอะไรก็ ทำจากเว็บนี้เลยเนี่ย ประมาณนี้ ค่ะ ก็จะได้เป็น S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  มา แต่กวนอูออกยากนะยังไม่เจอเลย ครับ ได้จากตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ตัวเตียวเซียนอีกแล้ว เปาอย่างเดียวเลย ไม่มีตัวอื่นมั้งเหรอนอกจากเปาบุญจิ้นเนี่ย คนโอ้ผมหมดจะ5,000แล้วอ่ะคิดอ่ะ เปาอย่างเดียวอ่ะ พอแล้วครับพอแล้ว ตัวนี้ก็พอแล้วครับ พอเป็นแนวทางก็บอกเอ้ากดอูออก ชิบหายเลยตัวที่สองเลยอ่ะ แต่เราไม่มีตัวไหนขาดแล้วนี่เราไม่จำเป็นต้องเอา นะ เราไม่มีตัวไหนขาดแล้วไม่ต้องเอาตัวไหนอีกแล้วเนี่ย ก็ถ้าเอาเมล็ดมาสะสมก็ได้อยู่ กวนอูมาอีกตัวแล้ว น่าจะเป็น S นะครับตรงนี้ใครเปิดได้น่าจะเป็นเปิด S ได้กว่า ถึงคุณจะไปเปิดตรงนั้นก็ไม่ออกอ่ะต้องเป็นการ์ดตัวละครที่ มันระบุมานะ แล้วก็ไปเปิดดูว่า มันได้อะไรมา ไปสุ่มไป1,000หมดคิดไปเกือบ5,000นะ ทำคลิปนี้อ่ะเปิด แพ็คหน่อยเปิดแพ็คหน่อย มาอัพเปิดมาอัพมาคิตตันก็ยังออกอยู่ ไปรับแพ็คก่อนครับเดี๋ยวจะเต็มแล้ว รับปีกรับเปิดกันยังงงอยู่ ปีกไว้ ปีกไว้ก็จะเป็นตัวไอ้บวกธรรมดา ป่ะ เริ่มมาจากตรงไหน เพิ่มช่องฟรีเหรอ ค่อยมาเก็บครับเพชรเอาไว้ก่อน <coughs> ปีกไว้อีกแล้ว ปีกดาร์กนี่มันแสดงว่ามันต้องหายากแน่ๆเลยนะ แต่ก็ไม่เว้นนี้มันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่มีการ์ดมีอะไรเล่นอยู่แล้วก็ได้ก็ได้ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องฝืนครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังๆมันก็มาแจกเหมือนการ์ด อุปกรณ์ทั่วไปอยู่ดีอะ ก็มาอย่างเงี้ยครับ แต่ผมว่า เดี๋ยวเปิดดูก่อน ผมอยากรู้ว่าไอ้นั่นนะ การ์ดเพิ่มอุปกรณ์ นะอยากรู้ไอ้ เพิ่มอุปกรณ์อะไรสักอย่าง มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยขนนกวิวัฒนาการเนี่ย คือเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เนี่ย ทำจาก ต้องรออีเวนต์ก่อนปะ ผมได้มาเยอะมากเลย เอามาทำเป็น ทำจากเป็น ไว้ จากไว้เป็น dark อย่างนี้เหรอ นะ ก็เปิดไปเถอะครับอันนี้ ก็น่ากดเหมือนกันครับเว็บนี้ก็น่ากดเหมือนกัน ก็ได้เหมือนกันนะ ได้เหมือนเว็บก่อนเลย เดี๋ยวผมจะลองอัพขนนกวิวัฒนาการดู เพราะว่ามันมี อ๋อตอนนี้ อ๋อ ปีกวิวัฒนาการนี่เอามาแลกนะครับ เนี่ยแลกปีก dark แล้วก็เอาไป ได้ตัวไหนแล้วก็รวมกับตัวนั้น นะ อ๋อแล้วก็มันเป็น A ใช่ป่ะแสดงว่าปีกอะเราหาจากไอ้นี่ได้ จากแพ็ก A ได้ เราผมบวกก่อน เพิ่มความสามารถนะครับ แล้วการ์ดมันมาอยู่ในนี้เลยป่าวะ การ์ดอยู่ไหน การ์ด โอ้ มาบวกกวนอูแล้วกันครับ สมมติครับสมมติ นะ บวกกวนอูไปเลย บวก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  มันเยอะมากก็บวกไปครับ ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะมันเยอะเกินไป ก็ไม่ดีสำหรับเรา นะ 20แล้ว นะครับ <coughs> เอาไงต่อโหเยอะมากเลยผมไปกดมาเกือบ 5,000 เมื่อกี้ คิดตัน โอ้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาบวกอีกนะเก็บก่อนครับ เรามีอะไรมาอัพอีกแล้วล่ะ เราก็จะไปเปิดแพ็คละทีนี้ เปิดแพ็ค A เราลองดูก่อนครับเจอปะ ยังไม่มีขนนกออก ดูว่ามันจะได้ในนี้เปล่า หรือว่าต้องสุ่มเท่านั้นนะ เราลองเปิดรับประกัน A ดีกว่า รับประกัน A ได้ครับในรับประกัน A มันจะมีครับ จะมีขนนก มีคริสตัล ก็เปิดไปเรื่อยครับ ได้ง่ายอยู่นะครับได้ง่ายอยู่ ออกง่ายมากเลยครับขนนกคริสตัลขนนกคริสตัลนะ วันนี้ก็ ไม่อยากเปลืองก็ใช้ของดองนะครับ พอ10ใบแล้วก็ไปรวมตัวที่เราอยากได้ ก็คือ ได้ทั้งตัวได้ทั้งคริสตัลนะ แล้วผมจะไปรวม dark ดูครับ dark มาจาก นะครับผม โอเคครับ ผมก็มีดองอยู่นิดหน่อยครับนิดหน่อย ผมว่าแล้วมันต้องตุนไว้นะทีแรกผมว่าก็จะเปิดคริสตัลเหมือนเขานะแต่ผมว่าคริสตัลผมก็พอมีเอาตัว ตัวต่อไปแล้วอ่ะ20,000 กว่าแล้วก็พอแล้วอ่ะไม่จำเป็นเก็บไปเรื่อยๆดีกว่า ครับ ตุนไว้มากมันก็อย่างเงี้ยมันจะพลาด อีเวนต์อย่างเงี้ยนะครับ ทำไมปีกผมไม่ออกเลยวะ ไม่เข้าใจนะครับ ปีกหายครับปีกหาย ผมขาดอีกกี่อันวะเนี่ย เดี๋ยวดูปีกกันครับ ขาดปีกกี่อัน อีเวนต์ครับ7แล้วครับอีก3อันอีก3อัน เดี๋ยวผมก็จะมารวม dark ให้ดู ก็ ช้าหน่อยแล้วกันนะครับผม หรือว่า เราก็จะเปิดรับประกัน A ก่อนครับ อีก3อันเนี่ย ได้ยากจังเลยอะ ไม่ออกเลยทีนี้ หายเลยเงียบกริบเลยครับ อยู่ในปีกเมฆเลยครับA บวกครับ <laughs> เอามาบวกแล้วกัน นะ ถ้าเปิดแล้วไม่ได้เปิดหมดไม่ได้ก็จบเหครับได้สักตัวก็ยังดี จะมาทำไอ้นี่ ทำกวนอูเป็นดาร์คครับผม โอ้โหออกเป็นคิตตันเลยอะไม่อยากได้อะ แค่ขนนกตอนเนี้ย นะครับ อีเวนต์นั้นยังไม่อัพหรือเปล่าไม่รู้นะ ขนนกวิวัฒนาการ สุ่มก็ออกง่ายเหมือนกันครับใครมีเพชรก็สุ่ม เมื่อกี้ผมก็ได้มาเยอะอยู่ จะออกอีกปะเนี่ย เปิดไปเยอะแล้วนะเนี่ย ยังไม่ออกเลยครับ เพื่อไม่ให้มันรกแล้วก็เปิด A ไปก่อน เพราะว่าถ้าเปิดสีฟ้า ถ้าเปิดแพ็ค5ใบมันก็จะ มีทั้ง B ทั้งอะไรไง ลองเปิดแพ็ค30แล้วกัน ผมก็ขี้เกียจกดเหมือนกันนะฮะ เผื่อมันมีมีนะครับ ขาดอีกไม่กี่ใบแล้วครับ นิดเดียวนิดเดียว โอ้คุ้มมากเลย ชิบหาย <laughs> เปิดไป เอา30ครับ30 S ออกด้วยครับ ออกอีกสัก2ใบปะ โอเคเต็มพอดีครับ นับก่อนนับก่อน ในตอนนี้ผมก็จะหยุดไว้ให้แล้ว โอเคครับมาต่อครับผม ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย ขาดอีกไม่กี่ใบแล้วครับ เราก็จะได้ดาร์กตัวหนึ่งแล้ว ผมจะลองทำดาร์กกวนอูว่าจะเป็นยังไงนะ คิตตันออกรัวๆขอขนนกเถอะ ขนนกไม่ออกเลยอะ270แล้วอะ เลยแล้วเลยแล้วเปิดเอต่อไปครับ คิตตันอีกแล้ว มาทำอะไรเยอะแยะเนี่ยคิตตันเนี่ย ชาร์จจนเต็มก่อนวะเนี่ย คือเราต้องหาคิตตันไปแลกก่อนนะแลกตัวที่เราจะทำก่อน พอเสร็จแล้วเราก็ค่อยมา ให้ตัวนี้ ทีหนึ่งนะ ตอนนี้ผมก็มา ถึงตอนผมกดแล้วเมื่อกี้ กดเมื่อกี้อะไรเนี่ยมาม่ารัวๆเลยนะ ปีกไวอีกแล้ว เยอะแยะเลยปีกไว้นะ ไอ้บวกธรรมดาใครเขาก็ไม่อยากทำกันแล้ว เป็นทำก็ทำ dark ไปเลยอะ ได้มาอีกใบแล้ว พอยังเนี่ย ขาดอีกใบเดียว โอ้คุมเต่าบวก6เป้า นะครับแจกคุมเต่าบวก6ด้วยครับ ท่านผู้ชม หล่อเลยครับหล่อเลย ขนนกวิวัฒนาการอีกหนึ่งใบครับ โอเค ครบยังครบยัง รับรางวัลเลยครับ dark ครับ dark รับรางวัลนะครับ โอเคครับเราก็จะมา อัปเกรดกันดีกว่า การ์ด dark ครับการ์ด dark ใช่ว่า dark อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยรับมาแล้วนะอ๋อลืม <laughs> รับมาแล้วก็ต้องไปอยู่ข้างในดิ โอ้ โง่เลย ปีก dark ครับปีก dark นี่ไงมาแล้ว เราก็จะได้ชมแล้วครับ กวนอู dark ครับ <laughs> โอ้มันก็ช่างคิดเว้ย มาแล้วครับปีกใหญ่เลยครับประงานเลย เอามัน25มาเลยครับรวมได้เลย กวนอูใส่ครับ ปีก dark เข้าไปครับ ทางนั้น มาเลยครับ จุบ โอ้ยกวนอู dark ครับผม ดู โอ้มหาโหดเลยอ่ะ ฉัน ตัวที่น่าเล่นน่าจะเป็น อาริส dark จะเป็นยังไงวะ อาริสดำเนี่ยอาริสดำผมก็มีนะอ่ะผมรวมให้เนี่ย ก็ได้มาแล้วครับ ตัวละคร แต่ หมด การ์ดเหลือกี่ใบเนี่ย277แล้วก็อัพตัวไหนดีวะแก อัพตัวไหนดีอะ ตัวที่เราจะเล่นคิดว่าเราจะเล่นแล้วกัน ตัวไหน ถ้าตัวกวนอูดาร์กกูอยู่ไหน อัพกวนอูแล้วกันครับ โหพังงาดเลยครับผม หล่อเลยอะ จะยัดดีเปล่าไม่ยัดหรอก ก็ ยัดช่องหน่อยยัดช่องหน่อย ช่องเดียวพอแล้ว ต้องแบบเยอะ โอเค ก็เต็มแล้วครับดูครับว่าจะได้อะไร แทนแทนแทนแสงสว่างนั่นเอง แล้วมันกวนอูมันดียังไงเนี่ย ใส่จับจับครับใส่จับจับ25% ใส่ก่อนประดับบารมีเล่นๆขำๆ ตายครับ ใส่หมวกคิดเข้าไป ซองคิดครับ ใส่เข้าไปขำๆครับไม่รู้ออฟอะไรนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ อยู่ไหนวะ ที่ปิดอยู่ไหนวะเนี่ย หาที่ปิดไปเจอ